วันนี้เรามีโอกาสมาทำอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตักบาตรข้าวเหนียวริมกว๊านพะเยาตอนเช้านะครับ ซึ่งที่นี่ใครที่สนใจที่จะตักบาตรก็สามารถที่จะเตรียมของมาเอง หรือว่าถ้าใครไม่ได้เตรียมมาเขาก็จะมีจุดบริการขายของพวกอาหารแห้งของกิน หรือพวกน้ำขนมให้บริการนะครับ เราก็สามารถเลือกซื้อเพื่อจะไปใส่บาตรได้ การตักบาตรนะครับ ไม่ว่าใครๆก็สามารถที่จะมาทำได้ครับ คนที่มีครอบครัวที่เดินทางมาที่นี่นะครับ ก็สามารถที่จะมาตักบาตรตอนเช้าได้ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศตอนเช้านี่ดีมากนะครับ รวมถึงผู้คนที่นี่ก็น่ารักทุกคนเลยนะครับ
นั่นอย่างศรัทธาญาติโยมได้มาก็ถือว่ามีโอกาสได้บุญ วตาสาภะพุทธานุภาเวนัสทธาโสที
ซึ่งอีกหนึ่งอันซีนของที่นี่นะครับ ก็คือจะมีการล่องเรือแจวชมทิวทัศน์ของกว๊านพะเยา แล้วก็นั่งเรือไปสักการะหลวงพ่อศิลาที่วัดกลางน้ำหรือวัดโลกอาราม ซึ่งประดิษฐานไว้กลางกว๊านพะเยาสำหรับใครที่สนใจที่จะไปสักการะก็คือจะมาขึ้นเรือที่จุดนี้
ขึ้นเรือ ฝรั่ง
ค่าเรือไปกลับก็คือคนละห้าสิบบาทนะครับ
ขึ้นเรือ นั่งตรงไหนไม่เปียก ฮะ เรือมันโคลงเคลงมากเลย นี่นี่ขึ้นเรือ อ่ะลงมา
ขาอีกข้างไม่มา
นั่ง นั่งด้วยกัน
นั่งด้วยกันสอง
เหรอ เอ้ยชึบ ลงเรือแล้ว อืมกวานพะเยาจะเมาเรือไหมเนี่ย
ไม่มา
จริงเหรอ
เอาบ้างไหม
นะ มีหมวกด้วยมีหมวกด้วยนะ มันจะไปทำไร่เลย ยังไม่ออกเลยเวียนหัวตอนนี้
ที่นี่เขาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากนะครับ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เพราะว่าเขามีการอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ แม้กระทั่งเรือก็ยังเป็นเรือที่ไม่มีเครื่องยนต์นะครับ เห็นได้ว่าให้ความสำคัญกับธรรมชาติจริงๆ
ตอนนี้กำลังลอยอยู่ เอา อันนี้เป็น วัดกลางน้ำชื่อว่าวัดติโลกอาราม ต้องนั่งเรือมาคนละห้าสิบบาท
นั่งเรือมาประมาณสิบนาทีนะครับ คนละห้าสิบบาท นี่ ตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นมา
มี มีมีชุดไหว้ให้ซื้อตอนขึ้นมาชุดละห้าสิบแต่ว่า
อืม
ตรงนี้ก็มีขายนะ
แถวนี้ ไปไหว้พระกัน
ถ้าใครมีโอกาสมาที่จังหวัดพะเยาก็ไม่อยากให้พลาดกิจกรรมนี้นะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เดินทางมาทำไม่ได้ยากเลยนะครับ ล่องเรือมาจากฝั่งไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็ถึง
เอาดังๆเลยนะ
ไปไหว้พระกลางน้ำเสร็จนะครับ เราขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ไม่ห่างกันก็คือลานอเนกประสงค์ของจังหวัดพะเยานะครับ ในทุกๆเช้าของเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีการเปิดร้านขายของนะครับ มีทั้งของกินตอนเช้า มีทั้งโจ๊ก มีทั้งกาแฟนะครับ หรือว่าของกินอื่นๆมากมายที่น่าสนใจให้เราได้เลือกนะครับ ซึ่งวันที่เรามานะครับ บอกเลยว่าคนเยอะมากๆนะครับ แถมบรรยากาศนี่ชิลมากนะครับ ถ้าใครมานั่งจิบกาแฟตอนเช้า
ร้อนมาก
เหรอ เคี้ยวได้ไหม ร้อน
อร่อยไหม
อร่อย
เหมือนของที่บ้านเองไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ น้ำแข็งอะ
เขาทำไว้นานแล้ว
ไม่ห่างไม่เอิงไม่เคยหายห่วงยังห่วงเสมอ แต่ต้องจำใจ รับรองหลั่งไหลออกน้ำไปในหัวรู้ว่าสุขว่าเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอ จะเดินแล้ววันนี้ อยากหลับตาไม่อยากหลับแม้ว่าทรมานเต็ม
มองมา